จากเศรษฐกิจของประเทศสู่ปัญหาของชุมชนชาวจังหวัดราชบุรีฟาร์มสุกรแหล่งใหญ่ของไทยนำพาชาติสร้างเศรษฐกิจบนทุกข์ของชาวบ้านมาอย่างช้านานโดยไม่สนใจทุกข์ของประชาชน ปัญหาที่เกิดไม่ได้รับการแก้ไขจากฟาร์มสุกรที่เป็นต้นเหตุการแก้ปัญหากลับกลายเป็นของหน่วยงานรัฐมาแก้อย่างไม่ถูกจุดคือการแก้ที่ปลายเหตุจากการดูปัญหาทั้งหมดของฟาร์มสุกรของ3อำเภอที่มีปัญหาลุกลามสู่ท้องทะเลไทยเริ่มที่อำเภอจอมบึงมีการปล่อยน้ำสู่พื้นที่การเกษตรที่ปล่อยน้ำเสียลงพื้นที่บุกรุกล้ำที่สาธารณะมีที่ดินไม่ต่ำกว่า 2,000 ไร่ท้องทุ่งจอมบึงที่เป็นนาข้าวไร่อ้อยจากการเห็นแก่ตัวของเจ้าของฟาร์มสุกรการเก็บภาพครั้งนี้จะสะท้อนถึงปัญหาต่อไปก่อนที่จะมีฝนตกและสร้างความเสียหายแบบเดิมแก่ชาวบ้านที่มีที่ดินใกล้เคียงกับฟาร์มสุกรอาศัยปล่อยน้ำพร้อมฝนที่ตกลงมาโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายใดๆที่เกิดขึ้นในแต่ละท้องถิ่น อำเภอเมืองของจังหวัดราชบุรีมีการปล่อยน้ำลงแหล่งน้ำสาธารณะจากการไม่มีการบำบัดปล่อยน้ำเสียจากฟาร์มสุกรสู่ห้วยธรรมชาติแล้วก็ลงสู่น้ำใต้ดิน เช่นเดียวกับอำเภอปากท่ออาการน่าจะสาหัสกว่าเพราะแหล่งน้ำธรรมชาติโดยการปล่อยน้ำเสียจากฟาร์มหมูสู่ห้วยธรรมชาติแหล่งน้ำดิบที่ต้องใช้ทำน้ำประปาหลายหมู่บ้านต้องทนรับน้ำเสียจากฟาร์มสุกรของนักการเมืองระดับประเทศระดับจังหวัดระดับตำบล มาทำน้ำประปาที่ไม่มีการดูแลจากสาธารณสุขหรือหน่วยงานใดๆที่เกี่ยวกับน้ำมีการมาดูที่มาของน้ำหลายครั้งแต่ไม่ได้รับการแก้ไข กลัวเสียเศรษฐกิจของระดับประเทศหมื่นล้านในแต่ละปี แต่ประชาชน 3 จังหวัดก็ได้รับความเดือดร้อนจากลำห้วยที่เริ่มต้นจากห้วยมหาดเขตรอยต่อของอำเภอบ้านคา สันเขาด้านตะวันออกจุดเริ่มต้นของห้วยน้อยสู่ห้วยยางโทนและห้วยสาขาที่สู่วังมะนาวออกแพรกน้ำแดงสมุทรสงครามสู่ท้องทะเลที่ตำบลบางตะบูนอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีแหล่งน้ำธรรมชาติหลายจุดน้ำใต้ดินหลายที่จะทำน้ำประปาชุมชนก็ไม่สามารถทำได้เพราะน้ำดิบน้ำประปาแต่ละแหล่งที่ทำนั้นน้ำเสียจากฟาร์มสุกรได้ลงไปสู่ทุกพื้นที่โดยที่ฟาร์มได้นำท่อ PVC ต่อน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติไม่ได้รับความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ตัวเองมีอำนาจอยู่
หนูอะปั๊มขึ้นนะหนูก็ปั๊มขึ้นใช้หนูก็อาบไม่ได้ แต่หนูก็ทนเอาบางทีน้ำแม่ไอ้บ๊วยทำไมน้ำแม่นอย่างเงี้ยเราอยู่ตรงเนี้ยเราก็ไม่รู้จะพูดยังไง
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับท่านผู้ชมคือแหล่งน้ำที่จะเก็บไว้กักเป็นแหล่งน้ำประปา ของหมู่ 11 บ้านเนินทอง ซึ่งเมื่อก่อนนี้ครับแอ่งน้ำตรงนี้จะรวมแล้วเป็นแอ่งใหญ่เป็นร้อยไร่ แต่ณวันนี้ จากการแก้ไขของคสช.ก็ได้มีการแก้ไข โดยกันน้ำให้เป็นล็อกๆเป็นบล็อกเพื่อจะ กันน้ำขี้หมูแต่ถามว่าวันนี้ทำได้ไหมครับไม่มีสิทธิ์ทำได้เลยครับ เพราะแอ่งน้ำแต่ละแอ่งนั้น ขี้หมูได้ลงไป ทำให้น้ำเสีย ก็ถือว่าเสียหมดทั้งแถบแล้วครับ ชาวบ้านก็จำเป็นจะต้องใช้น้ำขี้หมูในอุปโภคบริโภค จากเมื่อสักครู่นะครับจะเป็นฝั่งของหมู่ 11 ต่อไปนี้ก็จะเป็นหมู่ 4 ของห้วยยางโทนนะครับ มาดูการไหลของน้ำของห้วยยางโทนที่จะไปลง อำเภอปากท่อนะครับนี่คือต้นสายปลายเหตุว่าต้นน้ำมาจากไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ แหล่งน้ำนี่ครับกลายเป็นแหล่งน้ำเสีย ไม่ใช่แหล่งน้ำดี เป็นแหล่งน้ำที่ ธรรมชาตินะครับคือห้วยธรรมชาตินั้นเสียหายนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปที่หมู่ 4นะครับนี่คือต้นของหมู่ 4เดี๋ยวไปดูกลางหมู่ 4ว่าน้ำเนี่ย ในหมู่ 4นั้นเป็นยังไงก็มีท่อนะครับต่อจากฟาร์มหมู แล้วมาลงห้วยธรรมชาตินะเป็นท่อ4นิ้ว หลายหลายชุดนะครับเพื่อหลักลอบจะมาเปิดลงในคลองธรรมชาติ ให้น้ำในคลองธรรมชาติเสียหายไปด้วย นะครับจริงๆแล้วนี่ก็เป็นการละเลยของ อุตสาหกรรมจังหวัดนะครับที่อนุญาตที่ไม่เข้ามาดูแล แล้วก็ นักปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ไม่มีเทศบัญญัติหรือการดูแล ธรรมชาติรวมทั้งสิ่งแวดล้อม นะครับ ผมก็คิดว่าตรงนี้ เราจะเริ่มบูรณาการกันได้แล้วหรือยังสำหรับจังหวัดราชบุรี ตรงนี้นะครับประชาชนได้มีการร้องเรียนครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ไม่มีผลอะไร แต่วันนี้เราก็เอามาดูเส้นทางการน้ำเสียของน้ำขี้หมูที่ไปลงสู่ทะเลไทย ต้นเหตุของน้ำเสียมาจากไหน ท่อต่างๆเหล่านี้ที่เห็นนี่ก็มาจากฟาร์มของวีระชัยฟาร์มนะครับ แล้วก็มาลงทิ้งในน้ำซึ่งมีท่อมากมาย ที่ไม่ใช่ท่อประปา แต่เป็นท่อที่ ลักลอบในการทิ้งลง ในลำห้วยทางสาธารณะ เราปล่อยปละละเลยกันมานะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้น้ำธรรมชาติเสีย ทำให้น้ำใต้ดินเสีย จนถึงประปาหมู่บ้าน หรือว่าสระน้ำที่เก็บกันอยู่ใน ชุมชนต่างๆเนี่ย เสียหมดครับท่านผู้ชมเสียหมดทุกจุดเลย ผมก็เลยพาให้ท่านดูนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าการทำแบบนี้น้ำเสียแบบนี้ แล้วในชุมชนเราจะอยู่อย่างไร เราจะแก้ปัญหาอย่างไร ข้างๆผมนี้นะครับเดี๋ยวจากหมู่ 6ผมพาข้ามถนนไป นะครับก็จะไปถึงหมู่ 4ของตำบลห้วยยางโทนฝั่งนี้เป็นตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อนะครับพอข้ามถนนปั๊บเราก็จะไปเจอ หมู่ 4ของตำบล ห้วยยางโทน นะครับ ฝั่งนู้นเลยครับ จากมาฝั่งนี้ครับท่านผู้ชมดูครับเราจะไปเจอท่อนะครับ4 นิ้ว ที่ฝังแนบไปแล้วก็จะมีเปิดเป็นระยะเพื่อจะลง ในลำห้วยธรรมชาติ อีกฝั่งหนึ่งครับเป็นสระน้ำที่ทางกรมนขุดไว้ให้ ก็จะเป็นน้ำที่ซึมเข้าไปแล้วก็เป็นน้ำเสียที่ใช้ไม่ได้ นะครับเป็นสระน้ำที่เก็บแล้วใช้ไม่ได้เลย นะของตำบล ห้วยยางโทน